ครับลูกเกษตรนะครับ 2020 ครับ หลังจากที่เรากลับจากสวนนะครับ กลับจากสวนไปตัดหญ้านะครับ ไปตัดหญ้า ให้น้องวัวนะครับ ให้น้องวัว เพราะว่า แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าส่วนหนึ่งเขาน้ำเขาชำนะครับ ช่วงที่ ฝนตกนะครับ ช่วงที่ฝนตกก็ เราตัดไม่ได้นะครับทำให้หญ้าเก่าที่ไม่ใช่หญ้าที่เราปลูกให้วัวนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ก็เลย พอดีเริ่ม เข้าแล้งนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็ น้ำก็เริ่มแห้งนะครับ ที่นา ที่แปลงหญ้าของเราก็เริ่มแห้งเราก็ ไปเคลียร์นะครับ ไปเคลียร์หญ้า เก่านะครับ ไปเคลียร์หญ้าเก่า เพิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยไปหว่านนะครับ เพื่อที่จะให้ หญ้านะครับแพงโกล่านะครับ ที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่เราไปตัดมาแล้วนะครับ เราก็กลับมาดูน้องวัวนะครับ ที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับนี่ ผมก็เอาฟางให้กินนะครับ ช่วงนี้ก็ หญ้าสดก็จะหายากนะครับหญ้าสดหายาก แล้วก็หญ้าที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ หญ้าลูซี่กับหญ้าแพงโกล่าพอดี เป็นที่นานะครับ เป็นที่นา เราเพิ่งปลูกใหม่ด้วยนะครับหญ้าก็ขึ้นได้ไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็พอดีก็ มา น้ำชำนะครับ เป็นน้ำชำ เป็นนาน้ำชำแล้วก็ทำให้หญ้าเก่าของเขานะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัดก็ตัดไม่ได้นะครับ ตัดก็ตัดไม่ได้เพราะว่าน้ำชำเยอะนะครับ พอดีก็เข้าแล้งนะครับ เข้าแล้งแล้วก็น้ำก็เริ่มแห้งนะครับ เริ่มแห้ง มีก็มีนิดหน่อยนะครับ มีนิดหน่อยทำให้เราได้ตัดได้นะครับเนี่ยก็ไปเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับหญ้าสดก็จะหายากนะครับ เราก็จะเป็นให้ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวนาปีของปีนี้นะครับ แต่ก่อน ผมจะให้หญ้าสดอย่างเดียวนะครับ ให้หญ้าสดอย่างเดียว เพราะว่า เราเพิ่งเริ่มเลี้ยงแค่ปีแรกนะครับ เริ่มเลี้ยงปีแรก ตอนใหม่ๆก็เอาฟางให้เด็กๆกินก็กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะติด หญ้าสดมากกว่านะครับเนี่ยตอนนี้ก็ปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพ กินนะครับกินดีทุกตัวนะครับช่วงแรกๆผมก็จะเอากากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับผสมน้ำละลายน้ำแล้วก็เอามาลดฟางข้าวนะครับให้เขากินนะครับแต่ตอนนี้ พอเขากินเป็นแล้วนะครับเราก็ ไม่ได้เอากากน้ำตาลกับเกลือผสมน้ำแล้วมาลดแล้วนะครับก็ให้เขาแบบนี้เลยนะครับให้เขาแบบนี้เลยนะครับ ช่วงแรกๆก็กินไม่ค่อยดีนะครับแต่ช่วงนี้นะครับกินหมดเลยนะครับกินหมดนะครับ กินหมด เป็นลูกตัวเล็กๆนะครับอันนี้ก็เดือนกว่านะครับเดือนกว่าก็กินเหมือนกันนะครับอันนี้กินกับพี่สาวเขานะครับแม่เขาอยู่ตรงโน้นนะครับแม่เขานะครับ ตรงตัวที่หันตูดนะครับสีแดงหันตูด แม่เขาอยู่ตรงโน้นแต่เขาจะติดพี่สาวเขานะครับนี่ เขาเป็นตัวผู้ด้วยละครับ พี่สาวเขาจะเป็นสัตว์ด้วยละครับเป็นสัตว์ด้วยเขาก็เลย มาอยู่กับพี่สาวเขานะครับนี่ กินฟางเหมือนกันนะครับ กินดีนะครับกินดีแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอากากน้ำตาลมาโรยแล้วก็กินเหมือนเดิมครับกินเหมือนเดิม หญ้าสดก็เดี๋ยวรอให้ แปลงนะครับแปลงที่ไม่ชำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสูงประมาณคืบกว่าๆนะครับ ก็จะถึงศอกละเดี๋ยวให้เขารอถึงศอกเดี๋ยวผมก็จะไป ตัดมาให้นะครับตัดมาให้เขานะครับก็น่าจะได้กินหญ้าสด สลับกับฟางข้าวนะครับแต่ตอนนี้ก็กินฟางข้าวอย่างเดียวนะครับหญ้าสดก็ โตไม่ทันนะครับโตไม่ทัน วัวแม่พันธุ์นะครับ มี4ตัวนะครับลูกอีก2นะครับ หญ้า6ไร่ยังไม่พอนะครับ หญ้าลูซี่กับหญ้าแพงโกล่านะครับอย่างละ3ไร่ไม่พอนะครับแล้วก็พื้นที่เลี้ยงนะครับ พื้นที่เลี้ยงผมอยู่สวนลำไยหลังบ้านนะครับ4ไร่นะครับ4ไร่ก็ยังไม่พอนะครับดู ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับน้องเล็มจนแบบ เกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงแบบสั้นเลยนะครับนี่ ถ้าเราเลี้ยงเยอะกว่านี้นี่น่าจะ หาพื้นที่นะครับปลูกหญ้าเยอะกว่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับเรื่องหญ้านี่ก็คือสำคัญมากนะครับ เรื่องหญ้าถ้าไม่มีหญ้านะครับต้องมีฟางข้าว นะครับต้องมีฟางข้าว ปัจจัยสำคัญเลยนะครับสำหรับ FC นะครับหรือเพื่อนๆนะครับ หน้าใหม่นะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับสายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์ เลือดร้อยนะครับสำคัญที่สุดคือหญ้านะครับถ้าหญ้าไม่มีนี่แบบลำบากนะครับลำบาก วัวนี่เราไปเลือกสายพันธุ์ได้นะครับสายพันธุ์ดีไม่ดีสายพันธุ์บ้านสายพันธุ์เลือดร้อยนะครับ เราไปหาซื้อได้ ตามตลาดนัดหรือว่าตามออนไลน์นะครับเราซื้อได้แบบถ้าเงินเราทุนเรามีเงินเรามีนะครับเราซื้อได้นะครับแต่ หญ้านะครับหญ้า หญ้านี้เราต้อง เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับหญ้ากับฟางนะครับ บางท่านไม่เลี้ยงหญ้าสดแต่ก็ มีทุนนะครับซื้อฟางข้าวนะครับอัดก้อนนะครับเก็บสำรองไว้เลยนะครับเก็บสำรองไว้เลยช่วงนี้ถ้าก็คำนวณตาม วัวที่เราจะเลี้ยงนะครับ เราให้ถ้า อย่างสมมุติว่า ของผมมีแม่พันธุ์อยู่4ตัวนะครับแล้วก็ลูกเขาอีก2นะครับ ก็กะไปเลยครับถ้าจะให้ฟางข้าวอย่างเดียวนะครับฟางข้าวอัดแห้งก็กะไปเลย วันละ ตัวหนึ่งก็ ก้อนกว่าเลยนะครับ ตกตัวละ2ก้อน นะครับถ้าเราไม่มีหญ้าสด สลับกับเขานะครับวันหนึ่งนะครับ ตกตัวละ2ก้อนถึง3ก้อนเลยนะครับ เช้า1ก้อนเที่ยง1ก้อนแล้วก็ตอนเย็นนะครับอีก1ก้อนเลยนะครับบางฟาร์มนะติด รางไว้ช่วงกลางคืนด้วยนะครับเป็น4ก้อนนะครับ นี่เพราะว่าเขาจะกินตลอดนะครับเขาจะกินตลอด ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงนะครับใครที่อยากจะเลี้ยงแล้วก็ไม่มีหญ้าสดจะเลี้ยงแบบฟางข้าวอย่างเดียวนะครับ ต้องสำรองไว้เยอะๆเลยนะครับเหลือดีกว่าขาดนะครับเหลือดีกว่าขาด ถ้า ช่วงเมื่อกี้นะครับช่วงเมื่อกี้ก่อนข้าวนาปีเก็บเกี่ยวนะครับก้อนฟางละ50เลยนะครับแถวบ้านนะครับ ก้อนฟางละ50 55 60เลยนะครับ แพงมากนะครับแพงมากแต่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ก้อนละ25นะครับก้อนละ25ถ้าจ้าง รถไปอัดแล้วก็เราไปเก็บเองก็ก้อนละ15บาทนะครับ15บาท15บาท นะครับ15บาทถ้าแบบว่าให้เขา เอามาส่งนะครับ ก้อนละ25 30 40นะครับ40นะครับ นี่แพงนะครับ แพง ก็ผมก็นี่ ผมเก็บไว้100นะครับ100วัว4ตัวน่าจะไม่พอนะครับน่าจะไม่พอเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับลองดูก่อน ใช้กับสลับกับหญ้าสดนะครับ สลับกับหญ้าสดหญ้าสดของผมก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ ส่วนที่เป็นน้ำชำนะครับเคลียร์หญ้าเก่าออกให้หมดแล้วก็ เอาปุ๋ยใส่เอาน้ำใส่ก็ใช้สลับกับฟางนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยเก็บฟางให้เยอะกว่านี้นะครับ ฟางให้เยอะกว่านี้นะครับก็อยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำคลิปนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับ FC หรือว่าเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวควายนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือหญ้านะครับหญ้า ถ้า ไม่มีหญ้านี่ก็คือแบบ ลำบากนะครับลำบากนะครับลำบาก เพราะว่าถ้าเราซื้อเข้ามาแล้วนะครับลงรถปุ๊บนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องให้เขากินหญ้านะครับกินหญ้ากินน้ำนะครับกินหญ้ากินน้ำส่วนโรงเรือนนี่ถ้า FC ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ ก็เรามีทุนอยู่แล้วนะครับเราก็สร้างขึ้นมานะครับสร้างแบบง่ายๆนะครับหรือว่าสร้างแบบ มาตรฐานเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราคิดอยากจะเลี้ยงจริงๆเราก็ต้อง สร้างแล้วนะครับสร้างอันดับ1อันดับ2นะครับต่อจากหญ้านะครับต่อจากหญ้า แต่หญ้านี้ก็ยังสำคัญที่1นะครับสำคัญที่1บางพื้นที่บางฟาร์มนะครับ ไม่ได้มีโรงเรือนนะครับไม่ได้มีคอกไม่ได้มีฟาร์มนะครับปล่อยโล่งนะครับใช้ ไม้ไผ่นะครับใช้รั้วไม้ไผ่ ล้อมนะครับปล่อยโล่งเลยนะครับนอนก็ นอน ถ้าเลี้ยงหลายตัวนะครับก็นอนเป็นฝูงนะครับติดติดกันนะครับ ติดติดกัน ก็สำคัญรองจากหญ้านะครับ ผมเคยไปดูบางฟาร์มนี่แบบไม่มีโรงเรือนเลยนะครับตากแดดตากฝนนะครับนอนแบบใต้ต้นไม้นะครับตอนคืนก็ใช้แบบ รั้วไฟฟ้านะครับรั้วไฟฟ้าล้อมนะครับถ้าไม่ใช้รั้วไฟฟ้าก็ใช้ไม้ไผ่ล้อมนะครับล้อม จำกัดพื้นที่ในช่วงตอนกลางคืนเวลานอนนะครับ แต่ตอนเช้าก็ปล่อยอิสระเป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ วัวไล่ทุ่งแต่ว่าหญ้านะครับหญ้าก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเกี่ยวนะครับไปเกี่ยวหรือไปตัด เอาตามธรรมชาตินะครับก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับยาฆ่าหญ้านะครับเสี่ยงกับยาฆ่าหญ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่า บางท่านนะครับเห็นหญ้าเขียวๆนะครับเพราะว่าบางทีเจ้าของนาเจ้าของสวนเขาไปพ่นยาฆ่าหญ้าไว้นะครับ หญ้ายังไม่เฉาพอดีแล้วบังเอิญเราไป ตัดไปเกี่ยวมานะครับนี่ ก็อันตรายกับวัวนะครับอันตรายกับวัว ข้อเสียนะครับของการที่เราไปหาหญ้า ตามไร่นานะครับตามทุ่งนาตามสวนของเพื่อนบ้านหรือคนอื่นนะครับ ก็จะเสี่ยงเรื่อง หญ้านะครับ เป็นยาฆ่าหญ้านะครับเป็นยาฆ่าหญ้าเอามาให้วัวกินก็อันตรายนะครับอันตราย ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ ลอง ศึกษาดูก่อนนะครับแต่คลิปนี้เลยผมบอกเลยว่าก็หญ้าสำคัญนะครับถ้าไม่มีหญ้าสดก็ฟางข้าวนะครับฟางข้าวเก็บไว้เยอะๆนะครับคำนวณดูว่าเราถ้าเลี้ยงก็10ตัวนะครับ10ก็ต้อง มีประมาณสัก 400ถึง500 ก้อนนะครับ4ถึง500 ก้อนนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมไว้เลย เพราะว่าเราไม่มีหญ้าสดเราจะให้เขากินฟางนะครับ อัดก้อนนะครับ ทั้ง 3 คาบนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ ติดรางไว้ช่วงกลางคืนก็มีนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ มาบอกนะครับ FC นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงวัวควายนะครับ ก็ ปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยสำคัญ อันนี้ผมก็เลี้ยงปีแรกนะครับ ปีแรก เลี้ยงตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เลี้ยงตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ก็จะสิ้นปีละนะครับ สิ้นปีละ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ หญ้าสวนหลังบ้าน ก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมจะเลี้ยงนะครับ สูงนะครับ สูงเลยเอวเลยนะครับ สูงเลยเอวเลย พอมีวัวมาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ ไม่ได้ตัดหญ้าเลยหญ้าแบบ เตียนเลยนะครับ เตียนเลย แถมนี่ครับฟางข้าวนะครับ ที่ผมเอามาให้น้องๆเขานะครับ ฟางข้าวนี่ ก็เนี่ยครับ ฟางข้าวก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วง ฟางก้อนนะครับ ผมเพิ่งมาให้ อาทิตย์2อาทิตย์ช่วงที่แบบ ผมเข้าสวนนะครับ ปกติก็ เอารถซาเล้งนะครับรถซาเล้งรถเครื่องซาเล้งไป เอาตามทุ่งนานะครับ ที่ ไม่ ที่ รถอัดฟางนะครับเขาไม่ได้มาอัดนะครับ เราก็ไป ขนหอบขึ้น รถซาเล้งเอามาให้เขาก็เลยจะมีฟางเกลื่อนตามพื้นนะครับเกลื่อนตามพื้นก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่เวลาเราปล่อยแล้วเขาก็เล็มกินนะครับ กินเหมือนกันนะครับ กินเหมือนกัน เล็มกินเหมือนกันนะครับนี่ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เขาก็ วัวเขาก็ปรับสภาพไปตามฤดูของเขานะครับ ตามฤดูของเขา พอช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งหญ้าสดไม่มีนะครับหญ้าสดไม่มีเดี๋ยวเขาก็จะกินเองนะครับเขาก็จะกินเอง แต่ว่า บางท่านก็กังวลว่าทำไมวัวไม่กินฟางข้าวนะครับ ก็หากากน้ำตาลกับเกลือมาผสมนะครับ กระตุ้นให้เขาได้กินนะครับ กระตุ้นให้เขาได้กิน ก็จะมีรสหวานหวานเค็มปลาแรมปลาแรมนะครับ กระตุ้นให้เขากินนะครับ กระตุ้นให้เขากินก็ได้นะพอเขากินเป็นแล้วเขาก็ ผมก็ไม่ได้เนี่ยครับ พอเขากินเป็นเสร็จเขาก็ไม่ได้แบบ ต้องให้เรามาเอากากน้ำตาลกับเกลือมาลดแล้วนะครับเขาก็จะกินของเขาเองนะครับ กินของเขาเอง โอเคนะครับคลิปนี้ก็มา ฝาก FC นะครับ ที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ